ก็ใช่จ้าเราก็กลับมาอยู่กันในโลกของ Artwork กันอีกแล้วเนาะก็รู้สึกว่า map นี้นะคะ ก็จะเป็น map ของ fan-made ของ Rainbow Friends กันอีกแล้วนะคะแล้วแบบว่าจะมีสีอะไรใหม่ๆมาบ้างให้ไปลองตามหาที่ซ่อนลับๆกันเลยจ้าโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันก่อนเลยเนาะตัวแรกเนี่ยรู้สึกว่าเราจะเริ่มออกตามหากันจากห้องน้ำกันแล้วกันนะเดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปดูกันที่ห้องน้ำกันนะคะ ว่าที่ห้องน้ำเนี่ยมันมี skin ใหม่ให้เราเก็บหรือเปล่าเนาะหรือว่ามีของบางอย่างให้เราเก็บหรือเปล่านะคะแต่ว่าห้องน้ำมันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยนี่ไงห้องน้ำเจอแล้วปาร์ตี้เจ้าบลูนี่ไงเจอแล้วของแปลกใหม่ดูเหมือนกับว่าคล้ายๆกับเห็ดเลยนะคะแบบว่ามันคือเห็ดฟางหรือว่าเห็ดชิตาเกะเนี่ย โอเคเก็บได้แล้วแหละเราก็จะวาไปที่ล็อบบี้นะคะไปดูกันซิว่าตัวใหม่เนี่ยเจ้า Rainbow Friends ของ fan-made เนี่ยมันจะเป็นตัวเห็ดอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่าเนาะทันไงว่าแล้วมนุษย์เห็ด <laughs> อ๋อแต่ว่ามันเป็นสี glow เหรออันนี้คือสีทองเหรอเนี่ยโอ้โหหน้ายังกับเห็ดหรือปลาหมึกเนี่ยเอ้ยน่าจะเหมือนปลาหมึกซะมากกว่าเห็ดนะเนี่ย <laughs> จริงๆมันก็น่าจะเป็นเห็ดนี่แหละปาดอีหลีตัวอย่างแหวะเอ้ยดูดิตาโปนด้วยเนี่ย <laughs> ใส่หัวเป็นเห็ดด้วยนะเนี่ยเอ้ยแต่ว่าก็น่ารักดีนะแต่รู้สึกว่ายังไม่มีแอนิเมชันในการเดินนะคะไม่เป็นไรน่ารักไว้ก่อนละกันต่อไปก็มาที่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์สิเอ๊ะรู้สึกว่าห้องนี้เป็นห้องของเจ้าเรดนี่นาเฮ้ยแต่ว่าเราเจอลูกตาค่ะลองเก็บลูกตามาก่อนละกันเนาะเดี๋ยวนะทำไมมาถึงได้เก็บยากเก็บเย็นอย่างนี้ล่ะโอเคได้แล้วแหละรู้สึกว่าจะได้นะคะไปดูที่ห้อง fan-made ดีกว่าค่ะว่าเจ้าลูกตาเนี่ยมันจะเป็นสีอะไรกันเนาะดูดิหาดูหน่อยนะเอ๊ะรู้สึกว่านี่เลยค่ะสี grey ค่ะหรือสีฟ้าอ่อนนะคะเอ้ยดูดิ <laughs> มันเหมือนค้างคาวเลยอ่ะเอ้ยมันก็ไม่เหมือนไดโนเสาร์นะ <laughs> แต่ดูปีกของมันดิปีกมันแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ดูตัวของมันดิสมกับเป็น Rainbow Friends เลยเนาะถ้าเจ้า Rainbow Friends จริงๆเนี่ยมีเจ้าตัวแบบนี้ก็จะดีนะมันก็จะน่ารักไปอีกแบบใช่ไหมดูดิ <laughs> มีปีกบินได้นะเนี่ยเพราะว่าเจ้า Rainbow Friends บางตัวเนี่ยยังไม่มีปีกบินได้นะคะถ้ามีตัวที่มีปีกบินได้ก็จะดีมากเลยนะเอ้ยดูดิดูท่ามันดี <laughs> โอ้น่ารักมากเลยหรือว่านายเป็นนกกันเนี่ยดูดิมีท่าแบบท่ายิงงงๆมึนๆด้วยนะ <laughs> เอาละจ้าตอนนี้เราก็เก็บ skin ใหม่ได้อีกแล้วเนาะเมื่อกี้เราเก็บ skin ใหม่ที่ห้องนั้นได้แล้วนะเราจะมาดูซิว่าเจ้าตัวนี้คืออะไรเฮ้ยเป็นเจ้าตัวสีขาวเหรอเจ้าไว้เหรอเอ้ยแต่ว่ามันไม่มีหัว <laughs> เอ้ยแต่มันน่ารักนะดูดิหลอกได้ด้วย <laughs> มีท่ายกมือหลอกได้ด้วยนะเนี่ยเอ้ยไม่ต้องหลอกก็หลอนแล้วหลอนแบบน่ารักน่ารัก <laughs> ตาลักดูดิดูท่าเต้นมันดี <laughs> จะหลอกหรือจะหลอนหรือว่าจะกลัวดีหรือไม่กลัวดีเนี่ยว่าแต่ว่านายลืมหัวไว้ที่ไหนเนี่ยหัวของนายหายไปไหนหรอเอ้ยหรือว่านายไม่มีหัวแต่แรกอยู่แล้วอ่ะแล้วนายเดินถูกได้ไงเนี่ย โอเคจ้าเดี๋ยวเราปีนบันไดขึ้นไปก่อนเนาะฟืบขึ้นไปดูซิว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรแปลกๆให้เราเก็บหรือเปล่านะมาห้องนี้ก่อนอุ๊ยมีตัวสีอื่นด้วยเหรอเอ้ยห้องนี้ล่ะเฮ้ยห้องพลังงานไฟฟ้าล่ะห้องคอมพิวเตอร์นี่ไงเจอแล้วเฮ้ยเก็บก่อนได้ละได้ละเราเก็บของได้แล้วแหละนี้ต่อไปจะเป็นสีอะไรนะต้องมาดูกันเนาะเอ้ยคุ้นๆน่ะเหมือนจะเป็นสีเขียวอ่อนเลยอะเอ้ยสีลำมะนาว <laughs> นี่ไงเอ้ยเจ้าสีเขียวอ่อนเอ้ยฮ่า <laughs> อุ้ยมีท่าอ้าปากอุ้ยหัวเราะได้ด้วยเวลาหัวเราะเนี่ยเอามือปิดปากด้วยนะ <laughs> เอ้ยตาลากอะดูท่าเดินมันดีเอ้ยแยกเขี้ยวได้ด้วยอุ้ยเหมือนจะน่ากลัวเนี่ยดูดิ <laughs> เฮ้ยมันน่ารักอะอ๋อข้างหลังเป็นปากมันเหรอ <laughs> ดูดิเวลามันปิดปากหัวเราะมันน่ารักนะเอ้ยแบบว่าเจ้าสีเขียวอ่อนเนี่ยน่าจะน่ารักที่สุดแล้วล่ะในวันนี้เนาะเอ้ยเดี๋ยวขึ้นบันไดไปอีกรอบดิรู้สึกว่ามันน่าจะมีของให้เราเก็บเพิ่มอีกนะเนี่ยเอ้ยดูดิ <laughs> เอ้ยเวลามันยืนมันเอามือปิดปากหัวเราะเลยนะ <laughs> ดูดินี่ตรงใต้สะพานลอยมันมีอะไรอยู่เปล่านะเอ้ยนี่ไงมีเจ้าพิงค์ให้เราเก็บด้วยล่ะเอ้ยเจ้าพิงค์นายมานอนห่อเหี่ยวอะไรอยู่ตรงนี้ขอยืมร่างหน่อยนะอยากได้ร่างของเจ้าพิงค์มานานแล้วจริงๆแล้วก็เคยแปลงร่างเป็นเจ้าพิงค์หรือว่าเจ้าชมพูมาแล้วเนาะแต่ว่าในเวอร์ชันนี้มันจะเดินแบบไหนมีแอนิเมชันแบบไหนนะคะต้องไปดูกันเนาะไหนดูดิเจ้าพิงค์อยู่ข้างหน้านี่เองค่ะติดกับประตูทางเข้าเลยเอ้ยดูดิมันเต้นโยโยโยได้ด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยดูท่าเดินของมันดิเหมือนมากขึ้นนะเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนมากขึ้นเนี่ยเฮ้ยดูมันทำลูกตาทำปากขมุบขมิบดิเอ้ยมันเหมือนเอเลี่ยนมากๆเลยอ่ะเอ้ยเหมือนมนุษย์ต่างดาวจริงๆนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าเสียดายอ่ะเขมือบไม่ได้อะนะเฮ้ยถ้ามีท่าเขมือบเหมือนตอนแรกอ่ะมันก็จะสวยมากเลยแหละเอ้ยแต่ว่าดูดิยืนเฉยๆก็ยังตลก <laughs> ดูฟันข้างในสิทำไมฟันข้างในมันถึงน้ำเปรี้ยวขนาดเนี้ยเอาล่ะไปหา skin ต่อดีกว่าเนาะมาที่ห้องตรงนี้บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคือห้องอะไรนะแต่รู้สึกว่าแถวนี้จะมีบึงหนองน้ำอยู่ตรงนี้นะโอเคทำห้องดีดิเฮ้ยมันมีแขนโผล่มีมือโผล่มาอีกแล้วแทนเจ้าสีม่วงเหรอเอ้ยเหมือนเจ้าสีเหลืองเลยอะแต่ว่ามีมือโผล่มาจากท่อระบายน้ำเนาะก็จะเป็น fan-made ของเจ้า Yellow นะเอ้ยดูดิเจ้า Yellow <laughs> มันคือปูหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยดูไปอะเหมือนหัวของมันจะเป็นปูเลยเนาะแต่ว่าดูบางทีก็เหมือนดอกไม้อะนะไม่รู้ดอกไม้อะไรนะเนี่ยแต่ว่าเหมือนปูมากกว่านะเพราะว่าแขนขาของมันเนี่ยเหมือนปูเลย <laughs> เอ้ยมันคือตัวอะไรเนี่ย <laughs> ดูตัวมันดิเอ้ยแขนขามีตั้งกี่ขาเนี่ยเอ้ยนี่นายเป็นปูกลายพันธุ์หรือเปล่าเนี่ยอ๋อดูดิ ดูท่าเดินของมันดิเอ้ยมันรู้สึกว่ามันจะใช้ขาเท้าหน้าเดินนะเนี่ยเหมือนกับว่ามันเดินสี่ขานะจริงๆมันเดินสองขานะแล้วก็ขาชี้ฟ้าอีกตั้งสี่ข้างนะเนี่ยเราวับไปที่ party room กันบ้างดีกว่าค่ะที่ห้องของ party room แล้วก็มันก็จะมี skin ให้เราเก็บอีกแล้วดูดิสีแต่ละตัวนี้น่ารักทุกตัวเลยเนี่ยเฮ้หวัดดีนายกินเค้กกันอยู่เหรอ ขอมาหาของห้องนี้กันนะเราไปที่ช่องแอร์นะคะทางหนีช่องแอร์ค่ะตรงที่ทางหนีช่องแอร์เนี่ยต้องมีของให้เราเก็บไปแน่เลยเพราะว่าเราเห็นเพื่อนเดินเข้ามาเนาะลองดูดิมีเจ้าบลูให้เก็บหรือเปล่าเนี่ยวิอะไรเนี่ยเฮ้ยแถวนี้มีอะไรให้เก็บเหรอนี่ดูแปลกๆนะเนี่ยทำไมมีไม้มากั้นด้วยเฮ้ยนี่ไงเก็บได้อีกตัวนึงแล้ว <laughs> มาอยู่แถวนี้เองเหรอโอ้ยนายซ่อนสมิธชิดเลยนะถ้าเราไม่ตามเพื่อนมาแล้วก็มีหวังเราไม่เจอง่ายๆแน่นอนเลย Wither Blue เหรออ๋อนี่ไงเจ้าบลูเป็น Wither แต่ว่าจะเป็นในร่าง Wither ที่คลุ้มคลั่งเนาะโอ้โหเดินตัวเอียงมาเลยเดี๋ยวกันนะข้างตัวนายเป็นอะไรอ่ะครึ่งตัวนายเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหนายเป็นพาร์กินสันเลยปะเนี่ยสันไม่เลิกเลยเนี่ยดูดิ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว Wither ในเวอร์ชันคลุ้มคลั่งไม่ใช่หรอหรือว่าร่างนายพังไปแล้วอ่ะ <laughs> แต่ว่าเหมือนเจ้าบลูอยู่นะดูดิเห็นเป้าโอ้ยดูดิไซส์เท่ากันเลยกับเจ้าบลูปกติเนี่ยเอาละค่ะเรามาห้องใต้ดินกันบ้างดีกว่าเนาะมาดูซิว่ามีอะไรให้เราเก็บบ้างนะ ห้องนี้ล่ะขอเข้าไปดูกันละกันทึบนี่ลงมาอีกนิดนึงลงมาแล้วก็นี่ไงนี่ไงห้องนี้ห้องใต้ดิน เดี๋ยวนะมันมีคอกเหรออ๋อคอกนี้เหมือนเราเคยมาแล้วนะแต่ว่าตรงโซนตรงเนี้ยตรงที่มีฝักบัวเนี่ยมีของให้เราเก็บด้วยนะดูเหมือนกับว่าเราจะเก็บอะไรได้บางอย่างนะเนี่ยแต่เดี๋ยวนะนายชักกระตุกไม่หยุดเลย <laughs> เอาล่ะเราไปดู fan-made อันต่อไปดีกว่าเนาะก็จะเป็นเจ้า brown นะคะหรือว่าเจ้าสีน้ำตาลเนาะนี่ไงเจ้าตัวสีน้ำตาลเอ้ยมันเหมือนสีสนิมเขรอะเลยนะแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลทั้งตัวเนาะเอ้ยมันหัวเราะได้ด้วยแหละ <laughs> เอ้ยมันสั่นมันสั่นอุ้ยสั่นสู้สั่นสู้เอ้ยดูเหมือนตัวผู้หญิงเลยดูดิ <laughs> เอ้ยมันสั่นไม่ได้หัวเราะมันสั่น <laughs> อ๋อดูดิอ๋อตัวขี้ก้างมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะ นายจะหุ่นดีไปถึงไหนเนี่ยอย่างกระร่างของนายเหมือนกับ Wither เลยอ่ะโอ้ยดูนี่เหมือน Enderman เลยอ่ะ <laughs> เพราะว่านายผอมเหมือน Slenderman เลยนะเนี่ยเราเก็บของแล้วล่ะโอ้ย skin เนี่ยบางทีถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะเนี่ยว่ามันอยู่แถวไหนเนี่ยโอเคเมื่อกี้เก็บได้อีกสีนึงแล้วเนาะไปดูซิว่ามันต้องเป็นสีอะไรกันนะเรายังเหลือสีอะไรอยู่ล่ะนี่ไงสีชมพูอ่อมชมพูอ่อนเนาะลิลลี่ค่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะอันนี้คล้ายๆกับม้าหรือว่าลานะคะเพราะว่าขาของน้องกับแขนของน้องเนี่ยเหมือนม้าหรือว่าลามากๆเลยอ่ะดูดิแล้วดูเหมือนกับว่าหูของน้องนะคะจะแบบมีหูคล้ายๆม้าดิเนาะแต่ว่าจะเป็นแหลมๆนะคะออกแนวแบบเอเลี่ยนนิดหน่อยเนาะดูดิ <laughs> เป็นท่าควบม้านะเนี่ยเหมือนน้องอยากจะควบม้ายังไงอย่างนั้นเลยอ่ะเอาละค่ะเรามาลองแปลงร่างเป็นเจ้าบูปกติกันบ้างดีกว่าเนาะอันนี้จะเป็นร่างเจ้าบูน้ำลายยืดนะคะไอ้เจ้าบูน้ำลายยืดฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยดูท่าเดินของมันดีแล้วดูท่า Wither ดิ <laughs> วิเธอนี่สั่นไม่อยู่นะเนี่ยหัวสั่นคลอนมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะนายหยุดเขย่าหัวแป๊บดิเฮ้ยเดี๋ยวมันเวียนหัวเนี่ยมันเวียนหัว <laughs> มันก็จะมีนี่เลยเจ้ากรีนค่ะเจ้ากรีนร่างปกติเลยเนาะนี่เดี๋ยวลองดูดิโอ้แขนยาวเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาโหลดแป๊บนึงนะรู้สึกว่าตอนนี้ยังโหลดภาพไม่เสร็จอะโหลดเสร็จแล้วล่ะเอ้ยนี่ไงดูดิ <laughs> ยังพลิ้วเหมือนเดิมอะเนี่ยอ๋อแขนของนายนี่เหมือนกับพวกแบบว่าเถาวัลย์เลยนะเนี่ยโอ้ยคิดถึงถั่วลันเตาเลยอะหรือว่าถั่วฝักยาวดิเนี่ย <laughs> วิหยึกหยุยหยึกหยุยโหยอย่าบอกนะว่านายตาบอดนะไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะว่าลูกตาของนายเนี่ยมันสอดส่องตลอดเวลาเลยนะดูท่าดีโอ้เซ็กซี่ตัวที่ยังไม่ได้แปลงร่างนะคะเป็นตัวปกติเนาะนี่เลยเจ้า orange ค่ะนี่ไงแล้วก็จะกลายร่างเป็นเจ้าจิ้งเหลนส้มค่ะเอ้ยดูดิดูท่าวิ่งมันดิ <laughs> เอ้ยถ้าแบบเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะเป็นท่าพักนะคะท่านั่งท่านอนนะเนาะเอ้ยท่านอนพัก <laughs> เอ้ยเมื่อกี้เจ้าหัวเห็ดน่ะเอ้ยมันหมุนหัวได้ <laughs> เอ้ยดูดิเอ้ยถ้า jump scare หมุนหัวได้มีเขี้ยวงอกออกมาด้วย <laughs> เอ้ยตาลากอ่ะทำไมเมื่อกี้เราหมุนไม่ได้เนี่ยโอเคตัวแตกอีกรอบแป๊บโอเคโอ้ยเอ้ยดูท่าดิ <laughs> เอ้ยนอนแองแมงเลยอ่ะทีนี้เราก็น่าจะเหลืออีก4นะคะที่เรายังไม่ได้แปลงร่างนะคะคือเจ้าเรดนั่นเองค่ะนี่ไงเจ้าเรดนักวิทยาศาสตร์เอ้ยมีท่าไขว้หลังด้วยอ่ะอ๋อกุมเป้าก็มีเนี่ยอ๋อนายมีอยู่2ท่าเหรอท่าเดินไขว้หลังอย่างครุ่นคิดแล้วก็มีท่าสำรวมด้วยนะเป็นท่ากุมเป้าด้านหน้านะน้องก็จะสำรวมนิดนึงนะ เพราะน้องเรียบร้อยโอ้ดูดีอย่างเท่อะดูสุขุมเนี่ยทำเป็นเข้มทำเป็นเข้มนะเราเนี่ยก็โอเคค่ะวันนี้เราก็ตามหา skin ลับใน map fan-made ของ Oddworld ในโลกของ Rainbow Friends ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ map Rainbow Friends น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Roblox ต่อไปนะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย